ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Line Ranger นะครับผมเราก็จะเข้ามาพัฒนา Ranger นะครับคาอูคูเลเล่นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper กันดีกว่านะครับผมมานะครับก็หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วของผมนะครับผมผมก็ได้เข้ามาทำการรีวิว Ranger คาอูคูเลเล่ล่าแปดดาวธรรมดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะครับแต่พอเข้ามาในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะเข้ามาพัฒนา Ranger นี้ให้เป็นร่าง Hyper กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งสำหรับวัตถุดิบในการพัฒนา Ranger คาอูคูเลเล่นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับจะมีซารีน่านะครับผมมีเป็น อะไรนั้นนี่โพลหอบแฟรงกี้นะครับผมมีซีซี่เนาะนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผมมาราคาล่าราชินีนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการพัฒนากันเลยดีกว่านะครับผม คือมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากนะครับผมในการที่จะพัฒนา Ranger หนึ่งนะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นะครับ อ่านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็ดูในส่วนของระยะเวลาก่อนนะครับ เซรีน่าจะมาประมาณบ่ายโมงเนาะในส่วนนี้นะครับผมถ้าผมดูเวลาแล้วมันช้าไม่ทางการแน่เลยนะครับเพราะว่าเซรีน่าเราขาดอยู่หนึ่ง Ranger นะครับผมในตอนนี้นะครับในส่วนของ Ranger เซรีน่า คือเราก็อยากจะพัฒนา Ranger เนี้ยนะครับให้เป็นร่าง Hyper ให้ได้นะผมซึ่งปัญหาหลักของเราเลยคือเราขาด Ranger เซรีน่าอยู่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าผมอยากพัฒนา Ranger ขาให้เป็นร่าง Hyper นั่นก็หมายความว่า ผมจะก็ยัดซูเปอร์เรียวนาแปดดาวนะครับผมใส่ Ranger เซรีน่าไปเพราะว่า Ranger เหล่านี้นะครับทั้งหมดเลยผมมีครบทุก Ranger แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ranger คาร่านะครับ Ranger ของโพลฮอแฟรงกี้นะครับผม Ranger ยาซีซี่นะครับผมแล้วก็ Ranger เซนคอนบอลนั่นเองนะครับเรามีครบแล้วนะครับราคาแค่ Ranger เซรีน่าเดี๋ยวที่เราไม่มีนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาปลดล็อกกันเลยดีกว่านะครับผมในโซนของ Ranger เหล่านี้นะครับที่เรามีแล้วนะครับ แปดดาว แป๊บหนึ่งนะครับผม แปดดาวอยู่ไหนเนี่ยแปดดาวครับผมนี่แปดดาวข้ามไม้นะครับผมนี่แล้วเราก็จะมาปลดล็อกนะครับผมนี่ยาซีซี่ ยาซีซี่นี่เราเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราจะปลดล็อกยาซีซี่เออเนยที่เราคิดว่าเรามีมากกว่านะครับพลหอมแฟรงกี้นะครับผมเรามีแล้วนะครับนี่อ่านะครับ ซึ่งยาซีซี่นะครับผมเรามีเยอะมากนะบอกไว้ก่อนคือส่วนนี้คือยาซีซี่นี่เรามีเต็มเต็มเลยนะครับผมนี่ปลดล็อกให้เลยแล้วกันในส่วนของยาซีซี่นะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเราปลดล็อกยาซีซี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่แล้วก็พลหอบแฟรงกี้นะครับ เราขาดพลหอบแฟรงกี้พลหอบแฟรงกี้เรายังมีอยู่นะครับมันก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของเรานะครับแปดดาว พลหอบแฟรงกี้อยู่ไหนครับเนี่ยพลหอบแฟรงกี้ครับคาบไม้ด้วยแล้วกัน เพื่อจะได้หาง่ายๆขึ้นนะครับผมนี่พลหอบแฟรงกี้อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะปลดล็อกพลหอบแฟรงกี้อันไหนดีอะ คืออันนี้มีแค่สองอันนี้มีสี่นะ มันหายไปไหนหมดเนี่ย แฟรงกี้ผมนี่หายไปเลยนะครับมาเจอแล้วครับผมคิดว่าหายครับแฟรงกี้เราอยู่นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเก็บวัตถุดิบเพื่อมาอัปเกรดเพิ่มเติมเนาะ ในส่วนนี้นะครับ นี่ครับผมเราขาดอะไรอีกตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมเราขาดแค่ Ranger เซรีน่าแล้วนะครับผมเพราะว่าคาร่าเรามีแล้วนะครับ นี่เราก็มีแล้วนะครับพลหอบแฟรงกี้นะครับผมราคาแค่เซรีน่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเซรีน่าเดี๋ยวเราก็ น่าจะสามารถตามล่าได้นะ ไม่น่ายากนะครับผมเดี๋ยวเราจะยัดซูเปอร์เรียวนาใส่ Ranger เซรีน่ากันเลยดีกว่านะครับผมมาเซรีน่าเป็นน้ำเนาะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ Ranger เซรีน่าจะเป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการยัดกันเลยดีกว่านะครับเซรีน่าอยู่ไหนเนี่ยนี่เจอเรียบร้อยนะครับผมนี่ Ranger เซรีน่าเรามีแค่ตัวเดียวเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ Ranger เซรีน่า Ranger เดียวกันเราไม่มีแล้วนะนี่เห็นไหมเราไม่มี Ranger เซรีน่าเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับ เราจะเป็นจากการยัดซูเปอร์เรียวนะแปดดาวใส่แล้ว นะครับ นี่ครับผมมันเป็นสิ่งซูเปอร์เรียวนะแปดดาวเหลือแค่ตัวเดียวพอดีเลยนะครับผมเราก็ ยัดใส่ให้กับ Ranger เซรีน่าแล้วกันนะครับผมเพื่อพัฒนา Ranger เซรีน่านะครับ ให้เป็นร่างแบบไม่ใช่ร่างดิให้แบบว่าสามารถมีมากเพียงพอนะครับผมในการพัฒนา Ranger ของผมนะ ให้เป็นร่าง hyper ได้หนึ่ง Ranger นะครับผมมานั่นก็คือ Ranger นี้ครับผมคาร์ดนะครับ นี่อ่านะครับคาร์อูคูเลเล่นั่นเองนะครับผมมานะครับ แล้วก็ เราจะยัดซูเปอร์เรียวนาอีกเช่นเดียวกันเลยนะครับผมใส่กับ Ranger คาร์ดด้วยนี่ รอบนี้นะครับผมลงทุนเต็มที่เลยนะครับผมเพื่อพัฒนา Ranger คาร์ดเนี่ยให้เป็นร่าง hyper นะครับ ลงทุนเต็มที่เลยครับผมนี่เรียวนาผมก็เลยไม่เยอะล่ะนะแต่นิดเดียวนะครับ ก็ พอพัฒนา Ranger ให้เป็นร่าง hyper ก็อีกแค่ไม่กี่ Ranger แล้วล่ะนะก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็สามารถพัฒนา Ranger คาร์ดนะครับผมให้เป็นร่าง hyper ได้แล้วนะครับ นี่ดีใจมาก นะครับ ก็หากเราพัฒนา Ranger คาร์ดให้เป็นร่าง hyper ได้นะครับผมสิ่งที่เราจะได้รับมาคือเราจะได้รับในส่วนของความสามารถนะครับของ Ranger คาร์ดนั่นเองนะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะได้รับ skill ของร่าง hyper เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมมาครับเสียสี่ล้านห้าแสนเหรียญนะครับผมในการพัฒนา Ranger คาร์ดได้เป็นร่าง hyper แล้วก็ ถ้าหากเราพัฒนาเป็นร่าง hyper นะครับผม หากคะแนนเรียวหนาไปสู่ Ranger และอุปกรณ์ที่ Ranger คนนั้นสวมใส่อยู่จะสูญหายไปครับผมอ้าว Ranger บอสแป๊บนึงนะ Ranger บอสผมมีสำรองหรือเปล่าครับถ้ามีสำรองผมเลยก็ใช้ไปสำรองดีกว่านะเพราะรู้สึกแบบมันจะเสียดาย Ranger บอสผมเสียดาย Ranger บอส นะครับเพราะว่า Ranger ซารีนาผมทำใจแล้วล่ะกับ Ranger บอสนะครับผมนี่อ่ะนะครับ Ranger Boss เราไม่มีโอ้ยไม่มีสามรองเลยนะครับถ้าเราใช้ที่เดียวคือ Ranger Boss นี่หายไปเลยนะ ไม่มี Ranger Boss อยู่ในนี้ด้วยนะครับผมในกำหนดการ Ranger Boss มาอีกทีประมาณเที่ยงถึงหกสี่โมงเย็นนะไม่เป็นไรผมเรารอได้ครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเข้ามาตามล่าหา Ranger Boss แล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกเหมือนว่า Ranger Boss ก็เป็นหนึ่ง Ranger ที่มีความน่าสนใจนะเดี๋ยวเราค่อยตามล่าหาได้ครับมาผมเดี๋ยวเรามาพัฒนา Ranger ให้เป็นร่าง Hyper กันเลยดีกว่านะครับผมมานะครับมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะในการที่ผมจะพัฒนา Ranger หนึ่งให้เป็นร่าง Hyper นะอ่านะครับมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามด้วยนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะพัฒนา Ranger หนึ่งให้เป็นร่าง Hyper เราจะก็ยอมแลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อได้รับผลประโยชน์ที่ดีกลับคืนมานั่นเองนะครับ อ่ะมาพัฒนากันเลยครับผมสี่ล้านห้าแสนครับ Ranger เซรีน่าผมไม่น่ามีเกียร์ติดเนาะ นะครับเพราะว่าผมดูแล้วนะครับไม่น่ามีเกียร์ไม่เป็นไรผมอัปเกรดเลยครับผมปุ๊บสี่ล้านห้าแสนครับพัฒนาเป็นร่าง Hyper ได้แล้วครับผมและในที่สุดนะครับผมเราก็พัฒนา Ranger คาร์ดนะครับผมให้เป็นร่าง Hyper ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อ่ะนะครับปรบมือสิครับนี่ได้เป็นร่าง Hyper แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะเข้ามายัดกบเขียวนะครับผม กบเขียวนี่อ่านะครับยัดกบเขียวไปเลยครับสักสี่ตัวแล้วกันนะครับไม่ยัดเยอะผมยัดแค่สี่พอครับประมาณนี้พอก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเลเวลของ Ranger Class ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้ามาใช้ในทีมหลักเราเลยแล้วกันเพราะไหนๆก็ถือเวลาแหละที่เราจะเป็นแต่ก็เข้ามาไว้ในทีมหลักนะ นี่ผมเราก็มาไว้ในทีมหลักได้แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะเอาเข้ามาใช้ แฮร์ Ranger นี่แล้วกันครับโคนี่ไปแล้วกันโคนี่เอาไว้ขโมยของได้นะครับผมเราจะใช้ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill นะครับผมเราก็ได้รับ skill ล่า Hyper เพิ่มเข้ามาซึ่งสำหรับ skill ของล่า Hyper ก็คือมะพร้าวอาโลฮานั่นเองนะครับอาเซอร์ก็มะพร้าวนะครับระยะเวลาเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับแล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะของฝ่ายตรงข้ามไปด้วยนะครับผมระยะเวลาเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีเช่นเดียวกันเลยนะครับผมในส่วนนี้แล้วก็ เปลี่ยน skill นะครับผมข้ามมืดนะครับผมให้เป็นห้าแสนนั่นเองนะครับผมมานะครับนี่น่าสนใจมากๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมที่เสียงช่วงนี้จะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับขออภัยด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วแต่ก็ยินเสียงผมก็อยู่นะครับผมมานะครับเราปรับไมค์เล็กน้อยนะ โอเคครับผมแล้วก็ดูโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับผมในส่วนของ skill นี้แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาใช้เล่นดูนะครับผมในหมู่ พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับผมมานะครับ มาผม คลิปนี้นะครับถ้าเรารีวิวไม่ละเอียดนะครับผมผมก็กราบขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมในการที่ เราจะเข้ามาทำการเล่นนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาทำการตีนะครับผมในโหมด พี วี พี นะครับขออภัยด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตีคนไหนดีครับนะคนนี้ดีกว่าครับผมคุณนวพลนะครับขอโทษด้วยแล้วกันนะครับขออนุญาตเข้ามาเป็นตีเพื่อมาทดลองความสามารถนะครับผมขอ Ranger นะครับ คาร์ดละกันนะครับผมนี่อ่านะครับ นี่ผมมี Ranger คาร์ดมาเรียบร้อยนะครับผมนี่ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็จะปล่อย Ranger ออกมาแค่ช้าลงด้วยสังเกตได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะปล่อยออกมาได้เร็วอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ช้าลงจริงๆแหละนะครับผมเป็นเพราะว่าความสามารถนะครับผมขอ Ranger ที่มีสกัดกั้นการเรียกศัตรูออกมาเนาะหรือว่าการปล่อย Ranger ของทีมตรงข้ามออกมานั่นเองนะครับที่มีความสามารถก็มี Ranger โคนี่ที่เป็นในทีมแล้วก็จะมี Ranger โคนี่แซลลี่นะครับผม แล้วก็ยังมี Ranger คาร์ดด้วยนะครับผมที่มีความสามารถนี้นะครับ นี่อ่านะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับผม แต่น่าจะสู้ยากอยู่นะ ให้ผมดูนะครับผมมาดูยากอยู่นะครับผมในส่วนนี้นะครับนี่อ่านะครับเราก็ปล่อยได้เข้าที่เราสู้ได้นะผมแล้วก็ปล่อยสู้ไปเรื่อยๆครับผมนี่ Ranger ที่มี unit บีมผมนี่ตายเพียบเลย นะครับไม่เป็นไรครับผมเราใช้ไม้ตายแล้วครับผมไม้ตายผมนั่นก็คือแบบใช้พายุพัดกับป้อมไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่คือไม้ตายของผมนะแล้วก็ไปเลยครับผมไปครับ นี่ครับผมคือไม้ตายของผมนั่นเองนะครับผมนี่อ้าวใช้แบบนี้มาก็สวยสิครับ ใส่บับบาเรียมาแล้วนะครับผมมาครับ เราไม่ยอมแพ้หรอครับเขาใส่บับบาเรียมาใช่ไหมครับ เราก็ปล่อย Ranger คาร์ดมาช่วยโจมตีเลยนะครับผมในตอนนี้คือแม้ว่าเราจะไม่มี Ranger ที่ขโมย Ranger ทีมฝ่ายตรงข้ามมาก็ไม่เป็นไรนะครับคือเรามี Ranger ที่คิดว่ามันดีมากที่สุดก็คือ Ranger นี่ครับผม Ranger ผมคิดว่าดีที่สุดในทีมผมนะครับในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น Ranger โคนี่แชมเปญนะครับผมมานะครับ นี่ผมก็มาโจมตีป้อมได้อยู่นะครับนี่ นี่ผมก็ยื้อเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ครับเราสามารถยื้อได้ก็ยื้อไปก่อนนะผมเพราะเรารู้ว่าดูจากสถานการณ์แล้วผมมีโอกาสแพ้นะแต่ว่าเราก็มี Ranger ที่มีความสามารถ unit บีนะครับผมที่จะเข้ามาช่วยผมได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าสภาพเกียร์ทีมเขาน่าจะเป็นเกียร์แบบสายเติมแน่เลยนะครับ damage ได้แบบดีมากๆนะครับ น่าจะเป็นเกียร์ที่แบบสายเติมแบบว่าเกียร์แบบเจ็ดดาวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรารอแพ้หรือชนะเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูทีมของ Ranger ฝ่ายตรงข้ามดีกว่านะครับว่าเขาติดเกียร์กันยังไงนะครับ แพ้เลยครับผมแพ้เลยครับไม่เป็นไรผมแพ้แล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์ของ Ranger ทีมฝ่ายตรงข้ามกันดีกว่านะครับว่าเขาติดเกียร์ยังไงกันบ้างนะครับผมคุณนวพลนะครับ ก็สำหรับสภาพเกียร์ที่เขาติดนะครับผมก็ รู้สึกเหมือนว่ามันธรรมดานะเกียร์ที่เขาติดคือแบบเป็นเกียร์สายฟรีเลยนะครับผมนี่ครับคือเกียร์ที่เขาติดเป็นคุกเกียร์ที่ผมมีอยู่แล้วนะก็คือว่าการติดเกียร์ของเขาก็ สามารถติดเกียร์ได้ค่อนข้างดีนะครับผมอ่านะครับ เขามี Ranger จระเข้ด้วยเว้ย <laughs> อยากได้ Ranger นี้มากเลยนะครับร่าง hyper ก็เสียดายนะครับผมผมยังไม่สามารถพัฒนา Ranger นี้เป็นร่าง hyper ได้นะครับส่วน Ranger ทีมที่สองเขาก็จะเป็น Ranger นี่ผมแซลลี่นะที่เอามาช่วย damage Ranger ที่มี unit บินนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่า Ranger เอเวิร์ดผมนะครับสู้ไม่ไหวครับผม Ranger เอเวิร์ดผมเจอ skill ของ Ranger แซลลี่ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับทีมเขาถือว่าดีนะ ในส่วนของทีมเขาคือติดเกียร์ก็ดีมากนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่ครับผมไม่เป็นไรครับ ประลองฝีมือใหม่แล้วก็อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นการประลองฝีมือรอบสองนะครับ เมื่อกี้ครับผมไขหน้าไปเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับเรามาต่อกันเลยนะครับในรอบที่สองกันดีกว่านะครับ ปุ๊บ นี่ครับผมมาดูครับดู Ranger คาร์ดโฟกัสที่ Ranger คาร์ดดีๆนะครับ Ranger คาร์ดนะครับผมจะเปลี่ยน skill เนาะให้เป็นก้อนมะพร้าวนั่นเองนะครับผมครับผมจะไม่ผิดนะครับผมในส่วนของ skill ล่า hyper นะ นี่อ่านะครับ ไปครับผมส่วนนี้ครับไปครับ Ranger คิมเขานี่ผมรู้สึกเหมือนจะไม่มี Ranger ที่มีความสามารถสกัดกั้น unit บินเนาะรู้สึกเหมือน Ranger unit บินนี่คือไปก็สบายสบายเลยเลยนะครับ วันนี้เขาขโมย Ranger ผมไปด้วยเนี่ยมี Ranger โคนี่อยู่นะครับซึ่ง Ranger โคนี่นี่นะครับผมก็สามารถขโมย Ranger ผมได้นะมันก็เหมือนเปรียบเสมือนแบบ Ranger โคนี่ไม่ใช่โคนี่ดิ Ranger แซลลี่ดาวิซี่เนาะที่สามารถขโมย Ranger ของทีมฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมโคนี่อันปล่อยหนึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับสามารถขโมย Ranger ได้ ไก่ประสิทธิภาพของ Ranger โคนี่กับ Ranger แซลลี่ดาวิซี่ผมไม่รู้ประสิทธิภาพ Ranger ไหนจะดีกว่ากันเนาะเดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปรีวิวให้ดูแยกต่างหากอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของ Ranger ไหนจะดีกว่ากันนะครับ นี่ผมก็ปลอมเริ่มเสียเลือดแล้วนะครับผม นี่ครับอ่านะครับ ซึ่ง Ranger ฝ่ายตรงข้ามก็จะปล่อยออกมาช้าลงสังเกตได้เลยครับปล่อยมาเร็วกว่านี้ผมมีโอกาสแพ้กันนะดูจากสภาพนะครับผม กับว่าที่ Ranger เขาดูเหมือนมีเยอะนะครับผมเพราะว่าเขาขโมย Ranger ผมไปนั่นเองนะครับมานะครับคือเขามี Ranger โคนี่ อ่ะถ้านั้นเดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนทีมดูนะครับอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เราจะมีการปรับเปลี่ยนทีมไปเล็กน้อยนะครับคือว่าจะปรับเปลี่ยนทีมแบบนี้นะครับคือเราจะเอา Ranger นะครับโคนี่เข้ามาไว้ในทีมเราด้วยแล้วกันนะครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนเอา Ranger บาสุออกไปนะครับ มาผมมาดูกันดีกว่าว่าเราจะ Ranger ไหนเอาไปดีนะครับ มาไรเดอร์นี่ก็ดีนะ Ranger มาไรเดอร์นี่ก็ดีนะครับผมก่อนการพายุฝนนะครับผมว่ามันก็ดีนะครับ แบบว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเพื่อให้มันดีมากกว่าเดิมนะ Ranger โคนี่นี่เห็นไหมครับว่า skill นะครับอาเซอร์สักในพื้นที่มาเป็นพักพวกที่กำหนดได้นะครับผมนี่สิบวินาทีเลยนะ อ่านะครับ มาผมมาปรับเปลี่ยนกันดีกว่าผมมาครับ เราจะลองปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าเราจะเอา Ranger ไหนออกไปดีแล้วว่า Ranger มูวลาสดุริยาหรือว่า Ranger แซกีฟดีนะครับซึ่งแซกีฟผมว่าผมไม่ออกอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นร่าง hyper อยู่แล้วนะเอา Ranger มูวลาสดุริยาออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวปรับเปลี่ยนทีมดูนะครับว่าเซตนี้นะครับผมทีมนี้นะครับจะทำให้ผมชนะได้หรือเปล่าเนาะในส่วนนี้นะครับเราจะมาปรับเปลี่ยนทีมดูเล็กน้อยนะครับ ปุ๊บ มาดูทีมนี้กันเลยดีกว่าผมมาครับ มาอีกรอบนึงนะครับผมก่อนที่เราจะลาเพื่อนๆนะครับจบคลิปกันแล้วนะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของราคาการติดเกียร์นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมกันได้เช่นเดิมเลยนะครับผมเรายินดีที่จะตอบเนาะในส่วนนี้นะครับผมเข้าที่ผมรู้นะครับผม คือถ้าเป็นเกียร์แบบฟรีๆนะครับผมเกียร์ฟรีนะครับผมผมสามารถตอบเพื่อนๆได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Ranger ในทีมผมนะไปเกียร์ฟรีเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมอ่านะครับ นี่ครับผมแล้วก็ปล่อย Ranger ออกไปครับ ขอขโมย Ranger ผมได้ผมก็สามารถขโมย Ranger เขาได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเราก็มี Ranger โคนี่ขโมยเหมือนกันนะ อ่านะครับ นี่ครับผมมาเขามีบาบาเลียด้วยผมนี่เอาขโมย Ranger คัสผมไปด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมขโมยได้หมดเลยนะครับ นี่ครับผมมานะครับก็ก่อนนี้นะครับผมป้อมเริ่มเสียเลือดแล้วนะครับผมนี่อ่านะครับเราก็ปล่อยกลับไปเช่นเดิมเลยนะครับแบบนี้นะครับ เขาโจมตีมาพายุมาแล้วก็พายุกลับได้ครับแบบนี้เลยนะครับสิบป้อมแล้วครับผม บาบาเลียมาใช่ไหมแล้วก็ใช้บาบาเลียไปนะครับเพราะว่าเขาใช้น้ำแข็งมานะครับ อ่านะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับผมป้อมก็ใกล้จะแตกแล้วนะครับผมอ่านะครับ นี่ผมก็มาดูนะครับว่า Ranger คา skill ก็ค่อนข้างติดบ่อยนะ ในส่วนนี้นะครับผมกล่าวว่าส่วนหนึ่งนะครับผมก็มาจากความสามารถของทีมนั่นเองนะครับว่าทีมเราจะก็มีความสามารถยังไงนะคือจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นได้สมมติว่าทีมเรา Ranger ไม่ดีนะครับก็จะทำให้เราแพ้ได้นะครับผมดังนั้นนะครับผมความสามารถของ Ranger กับลาโกในทีมล้วนมีความสำคัญทั้งหมดนะครับ แนวทางในการติดเกียร์นะครับ Ranger ครับผม นะครับ คือว่าสามคำนั้นมาโอเคครับเอาไปว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลัง